เจ้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
เจ้า
ว่ามันมีลูกมันอ่อน
เจ้าบอกให้คอยขาย
สิให้เบิ่งควายยามมื้อเช้าค่ะ
คือบ่ได้บอก
มันจะออกประมาณนี่แหละค่ะ
เมื่อกี้นี้ เจ้าบอกให้ขายค่อย
ยามมื้อเช้านี่มันจะ บ่อ้วนปานใดยามมื้อเช้าเพราะว่ามันยังบ่กินหญ้า
ขายควายมัน ให้บอยบอก
กำลังออกจากคอก สิไปทางไหนอะนะ
เออซื้อไว้เจ้าเลยซื้อไว้
สิไปทางไหน
ไปเลี้ยง
มันก็หามาซื้อเลี้ยง
ควายมูลเนาะเอาไว้เลี้ยงไว้
ตายตาช่วยหา
ตัวไหนก็สิขายหัน
บ่ยี
หันมาแล้วว่าสิขาย
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดอีกเหรอเอ้ย
เบียร์เราบอกให้ขายควายเทิกใหญ่
บ่ ควายแม่นางบ่ขายมันบ่ แม่นางไม่ขาย
มาโทรศัพท์มา
เกม
เอาไปทางไหน ทางเก่า เอาไปทางเก่าสิ
มาโทรศัพท์
ลงอีทขายตะแลง
โอ้ไปทางพี่บ่
ละเสียเกม
ไอ้ยา
ลงไปโทรมาอีก
ไปทางนี้
ไปทางนี้ โอ้เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง ไปทางนี้ เมื่อก่อนไปทางนั้น โอ้เปลี่ยนใจแล้วติ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งสิหรอคะ บ่ให้เบิ่งยามมื้อเช้านะคะ บ่ได้ไปถ่ายตลาดก็ถ่ายน้ำคอกอยู่แล้ว ตลาดก็บ่ได้ไปปิดเป็นเดือนพู้น ปิดเดือนหนึ่งตลาด ถ่ายน้ำคอกนี่แหละ คอกหนึ่งไปแล้วถ่ายบ่ทันคอกนะ ว่าสิถ่ายบ่ถ่ายบ่ทัน
เอาเมื่อกี้นี่เขาคือไปมีอยู่ตลาด
นัดเมื่อกี้นี้มีต่อไปสิบ่ สิบ่มี สิปิดเดือนหนึ่งพุ่นเนาะค่ะ ปิดหนึ่งเดือน ปิดหนึ่งเดือน ตลาดควาย หญ้าเขียวแท้ กินลงไป กินลงไปสะใจดี ผู้เดตัวนั้นก็ฮ้องน้ำละผล ขุนทองฮ้องน้ำเหรอ กัดพวดพวด อือ กัดพวดพวดเลยค่ะ ตัวนี้อ้วน ท้องใหญ่แล้วก็สิคลอดแล้วตัวนี้ บ่หาเวลาคลอดว่าสิเบิ่งควายคลอดลูกบ่ได้เบิ่งจักเทื่อบ่ทันจักเทื่อ จนได้ย่างแล้วจังเห็น ไปไปไป กินยังกินหญ้าอยู่พุ่นหญ้าผักเขียวแท้ๆ ฮ้องตัวน้อยนะฮ้องนำละพุ่นหมู่ออกหนีป้าเห็นนะ ไปไปไป มันสิได้แล้วบ่ตัวนี้ คือท้องคือเบ่งแท้ป้าตื่นพุ่นนะ ตื่นเสียงรถแล้วควายน้อยตัวนะ ไปไปไป ไปไปย่างย่างย่าง ไปไปมันยังมันยังติดใจหญ้าอยู่ มันยังกินหญ้าอยู่ มันบ่ย่าง ไปไปไปกินหญ้าทงหญ้าทงทลายกว่านี้บ่แม่นบ่ หรือว่าจังไดหญ้าทง ไปไปไป ไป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  ไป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 มันบ่ติง ไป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  ไปไปไป ไปไปไป ตัวนั้นห้องน้ำมู <laughs> อยากออกมาน้ำมูแล้วตัวนั้น ว้าโลด ไปไปไป ไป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  ไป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  พูดนะตัวคนท้องห้องขนาดเลย พูดนะ เอออยากไปน้ำมูแล้วโหคุณท้องเอ้ย อ่าส่งแค่นี้นะพอแค่นี้นะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย